นี่น้องชายแนะนำตัวหน่อยครับผม
โด่งดังผู้พันม่วงครับผม
วันนี้เจอกับเพชรแท้
ครับผม
เฮ้ย เคยลอกออกมาแล้วนี่มาเป็นไงวันนั้น
ใช่ครับ
ปล่อยปล่อยไปชกกัน
ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามเจ็ดครับ
วันนี้
ร้อยสามสามครับ
สบาย
สบาย
ฉลุย
ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ไหน
เอเคห้าพยัคฆ์มวยไทยครับ
แถวแถวๆชนบุรีนะเป็ดเสร็จกี่วันเลย
ชลบุรีครับผม ซ้อมได้สามอาทิตย์
สามอาทิตย์ได้นะเราเป็นมวยเพศไหน
ครับ ครบเครื่องครับผม
คู่เครื่องคู่ต่อสู้เพชรแท้ก็มีนะ
เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
เขายาวกว่าไหมคิดว่า
ยาวกว่าครับ
แต่เราได้
ได้หนาครับผม
หนาได้หนาเราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
หกสิบห้าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเอ็ดครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไง
แพ้เพชรแท้ครับ ไฟต์ล่าสุดแล้ว
แล้วก่อนหน้านั้นชกกับใคร
ก่อนหน้านั้นชกกับหนองคายครับ
ที่
ลุมพินีครับ
เป็นไงผลงาน
แพ้ครับ
โอ้ยก็แสดงว่าลุมพินีนี่นานแล้วดิ
นาน
แล้วก็มาชกที่ราชดำเนินล่าสุดใช่ไหม
ครับผม ครับผม
อ่ะเรานี่เอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
แข้งขวาครับ
ล้างตาได้ไหม
ได้ครับ
ลากเคสได้ไหมวันนี้
ได้ครับ
ความมั่นใจ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์อ้าวสองเอ่ออย่าทิ้งผู้โดยสารกลางทางนะอ่าร่างโครงร่างกายพร้อมนะ
ครับผม ครับผม ครับผม
อ้าวฝากไปขับติดตามกันหน่อยวันนี้ครับ
ฝากแรงใจแรงเชียร์ด้วยครับ ผมโด่งดังพุ่มพันธุ์ม่วงครับ
คนจังหวัดไหนเนี่ย
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษบอกคนศรีสะเกษเนี่ยเชียร์กันหน่อยวันนี้
เชียร์หน่อยครับผมศรีสะเกษสู้ครับผม
โอเคขอบคุณครับผมอ่าเมื่อกี้ผ่านไปใครเนี่ยอ่า เอาแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับแสงเงินจิวที่เด็ดเก้าเก้าครับ
วันนี้มาแทนเสี่ยวแทนกระทันหันเลยนะ
ครับ
ตอนที่เขาเขาโทรมาเนี่ยยังวิ่งอยู่ว่ะ
วิ่งอยู่ครับ
เฮียตีคุมวิ่งมาเช้านี้
ครับผม
เฮียตีตื่นเช้านะ
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยสามสิบสาม
ครับได้สามสามจุดสี่ครับ
อ๋อเมื่อกี้มาเกินไปจุดสี่ผ่านก็ก็คือเดี๋ยวก็ไปลดนิดนึงนะอ่ะเป็นไงซ้อมอยู่ทีเด็ดเลยนะ
ลดจุดสี่ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่คือปกติมวยเฮียตีถึงว่าไม่มีรายการชกก็ซ้อมรอไหม
ซ้อมรอ
แต่อาจจะไม่ได้เร่ง
ครับ
เราเป็นมวยเพศไหนเนี่ย
เข่าครับ
เขาคู่ต่อสู้เลยไม่ต้องดูคลุงดูคลิปกันเลย ไม่รู้ว่า เห็นไหมเคยเห็นไหมไม่เคย
ไม่ครับ
น่าจะเดินเหมือนเราอย่างนี้นะ
ครับ
อ่ะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบสอง ปีนี้สิบเก้าครับ
ล่าสุดชกกับใครวะ
เสือเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ที่ไหน
รังสิตครับ
เป็นไงวันนั้นผลงาน
แพ้ครับ
แพ้แล้วแล้วก่อนนั้นอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนหน้านั้นชนะ แก่นแก่นนครครับ
อ่ะร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
แพ้ชนะ
ชนะครับ
ชนะแล้วก็แพ้มาสะดุดนะ แต่เวทนี้โอเค มาแทนก็ไม่มีปัญหาร่างกงร่างกาย
ครับ
เพราะมวยเฮตีนี่คือสุดอยู่แล้วถ้าไม่นี่ถือว่าถ้าร่างกายไม่ดีไม่ปล่อยมาแน่นอน
ครับ ครับ
เว้นมอเตอร์ไซค์มาเลย
ครับ
อ่ะลูกหลานจังหวัด
โคราชครับ
โคราชเอาฝากแฟนคลับโคราชนะครับ
ฝากพี่น้องชาวโคราชช่วยเชียร์แสงเงินจิ๋วทีเด็ดเก้าเก้าด้วย
โอเค ขอบคุณมากโชคดีครับผม